โซเชียลขุดวีรกรรมแอมมี่ The Bottom Blues ที่ทำต่อแฟนเก่าจบไม่สวยสักคน สืบเนื่องมาจากที่เพจดังออกมารุมแฉเดือด นักร้องหนุ่มท่านหนึ่งทำแฟนสาวท้องแต่ไม่รับผิดชอบ ซ้ำหนักค่ะ ถามฝ่ายหญิงกลับลูกในท้องใช่ของฉันหรอ ก่อนที่จะเปิดคำใบ้ว่ามีข่าวนอกใจเจ้าชู้ตลอด แถมชอบทำร้ายร่างกายด้วยทำเอาชาวเน็ตแห่เดากันสนั่น โดยต่อมาค่ะ เม เมรีคำภีร์ลูกสาวคนสวยของนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์เธอได้ออกมาโพสต์สตอรี่ไอจีรัวๆ เปิดใจเรื่องราวชีวิตของตัวเองที่กำลังตั้งครรภ์ได้ 3 เดือน โดยที่เธอจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว โดยไม่จำเป็นต้องมีพ่อของลูก ซึ่งถึงแม้ว่าเมย์จะไม่ได้เอ่ยว่าผู้ชายคนนั้นคือใคร แต่หลายคนทราบดีว่าก่อนหน้านี้เธอกำลังคบอยู่กับนักร้องหนุ่มแอมมี่ชัยมอน หรือแอมมี่ The Bottom Blues ทำให้โลกโซเชียลต่างเดือดดาลพูดถึงเรื่องนี้ จนตอนนี้ชื่อ #แอมมี่ขึ้นเทรนด์ X อันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยชาวเน็ตได้แชร์พฤติกรรมที่นักร้องหนุ่มเคยไปกระทำต่อแฟนเก่า ไล่มาตั้งแต่ภรรยาคนแรก ไอดา ไอราดา ที่มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือน้องลาลาเบล ซึ่งเราจะเห็นผ่านทางโซเชียลของแอมมี่บ่อยๆ ซึ่งตอนนั้นที่ไอดาเลิกกับแอมมี่ เพราะสาวไอดาจับได้ว่าสามีมีกิ๊ก เธอได้โพสต์รูปยกทรงสีดำแล้วแท็กไปหาอินสตาแกรมพร้อมข้อความใต้ภาพสุดแซ่บว่า ลืมไส้ในมาเอาไปให้ไวด้วยค่ะ ส่วนสามีที่พี่ลืมไว้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องคืนก็ได้จ้า แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกัน ส่วนคนถัดมานักร้องสาววีวีโอเลตแอมมี่ไม่ยอมเปิดตัว และขอให้วีไม่เปิดตัว ซึ่งแม้ว่าในตอนนั้นทุกคนคาดเดาได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคำสารภาพของแอมมี่สร้างความตกตะลึงให้แก่แฟนๆไม่น้อย เพราะเจ้าตัวได้เผยว่า ความจริงผมกับวี เราเคยคบกันมาได้ 1 ปีกว่าๆ แต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วครับ การที่น้องวีต้องออกมาโกหกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเราเป็นเพราะผมเป็นคนเริ่มต้นไว้เอง ผมขอให้น้องปิดมาตั้งแต่แรก ผมทำเพื่อปกป้องน้องเขา แต่ในอีกทางผมยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่า ผมทำไปก็เพราะปกป้องตัวเองเหมือนกัน จนบางครั้งน้องเองก็รู้สึกว่าผมไม่ให้เกียรติ และอึดอัดทุกครั้งที่ต้องโกหกต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชน ผมออกมาพูด เพราะแน่นอนมีคนไม่น้อยที่รับรู้ถึงความสัมพันธ์จริง ๆ ของเรา และการที่มีคนออกมาต่อว่าน้อง โดยใช้ถ้อยคำรุนแรงเกี่ยวกับการปกปิดของเรา มันทำให้ผมไม่สบายใจ ผมเลยอยากออกมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แก้ไขสิ่งที่ผมเริ่มเอาไว้ และถือเป็นการขอโทษที่ทำให้น้องต้องเดือดร้อน และอีกหนึ่งสาวสวยค่ะ นั่นก็คือบิวตี้บล็อกเกอร์สาวสวย ใส่ปนัสยาที่ตอนเลิกกับหนุ่มแอมมี่ก็ได้โพสต์ข้อความแซ่บๆสาบส่งรักเก่าว่า สงสารเหยื่อคนต่อไป แถมยังลบรูปคู่ออกเกลี้ยงอินสตาแกรมซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเลิกกันแบบไม่สวย แถมมีข่าวมาว่ามีมือที่ 3 อีกด้วย ส่วนล่าสุดก็คือเมเมรี พอหลังจากเลิกกัน จากนั้นพอรู้ว่าท้องแล้วบอกฝ่ายชาย ฝ่ายชายกลับไม่เชื่อแถมบล็อกทุกอย่างแล้วหายไป ในขณะที่ทาง IG ของแอมมี่ The Bottom Blues กำลังโปรโมทซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่างเพลง อยู่เป็นเพื่อนกัน ก็ได้มีชาวเน็ตบางคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าแรง ก่อนที่โพสต์ถัดมาของแอมมี่จะปิดคอมเมนต์แต่ก็ยังโปรโมทเพลงต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ